สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้สาวน้อยหิวน้ำแล้ว ได้เวลากินน้ำแล้วค่ะ วันนี้พ่อจ๋าเอามาผูกกลางแจ้ง เดี๋ยวสักพักคงจะเข้าร่มนะคะ วันนี้มีแดดหน่อยนะคะ เดี๋ยวพาเข้าร่มจ้าเออ หนูจะเล่นน้ำค่ะ หนูอยากเล่นน้ำ หนูกินน้ำด้วย หนูหิวน้ำ ขอน้ำกินหน่อย
นั่นน้ำไปจับไปเอ้ย
อย่าอย่าแกล้งพ่อ
อ่าปล่อยตาดีนะ
อย่าแกล้งพ่อจ๋า
น้อย
ไม่เรียวน้อยเด้อ อย่าแกล้งพ่อ
น้อยน้อยน้อย
นะดูดูทำ
น้อยหลังกัดยางมาอย่าง
พี่ตังพี่ตังมาจัดการน้องแล้วพี่ตัง
น้อย ว่า กัดยางมาอย่างนี้
อย่ากัดสายยางพ่อ เอิ้นไปพอ
มามามา
ไปหาพ่อไป กัดสายยางพ่อเฮ็ดหยัง
ไว้ก่อนโอ้ยหน่อย
ยายจัดการยาย
โอ้ ไม่ไหลพอจะไม่ได้แม่
แม่จะไม่ได้กินน้ำ
โอ้ แม่
<laughs> แย่งกันแล้วมัน
แม่เนี่ย
แย่งกันแล้ว
ถอยถอย
เอาให้ก่อนเอาให้ เอาออกจากปาก ดู โอ้ย จะแม่นเนาะยานไม่ได้กินน้ำตี
กินข้าวละกินข้าวอื่น
เออ โอ้ยยานได้ไม่ได้กินจังใดให้กินอยู่เห็นว่ากระได อาบน้ำไป
ไม่ได้เอาแปรงมาคัดให้นี่เออ
เอาแป้งมาไปแม่ เอาแป้งมาถู ถูตัวถูตัวลูก
อาบน้ำลูกอาบน้ำ
อาบน้ำสบาย
เอาแปรงมาเด้อล่ะเอาแปรงมาไว้กูให้เด้อนี่
พ่อจ๋าหนูหิวน้ำพ่อจ๋าหลากินน้ำแน่
นี่แม่แปรงอยู่บ้านนี่
แป้งอยู่ใต้มองอัน นั่นเลยตรงห้องครัวนั่น
เออ
สีขาวๆนั่น
สตางค์เอ้ยไปหาแปรงมาด้วยยายคัดข้างหน่อยก่อนด้วย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้ละกินแปลใหม่ยายก่อนด้วย
สีขาวไหมแม่ บอแม่น่ะไปเองเลยก็ได้
มารับตัวนี้เด้ออย่าให้มาอีเตะจามมันจิบ่ไหล
อีหลากินน้ำก็พ่อจ๋าก่อนกินน้ำก่อน
ไปเสียเสียดูเสียรับคือกำยังไม่ขยับเอามาให้หยัง
มันอยู่ข้างใต้มันอยู่ข้างใต้
ดูให้หยัง ไอ้
จับปูใส่กระด้ง ไม่เลี้ยวหน่อยแล้วพ่อไม่เลี้ยวหน่อยเลย
ไปออกไปออก
อีหลาถอยก่อนไม่เลี้ยวหน่อย
ไปออกแหม
<laughs> โดนพ่อแกล้ง
ไปออก
สิกัดอันสายยางไหมคะ มันมาได้เลยลูก น้อยเอาออกจากปากเอาออกจากปาก
ออก ไปออกไปออก
พ่อจ้าสิดูดูบ่ยอมดูดื้อดังเนี่ย
ออกเลย
ดึงออกให้พ่อเร็ว อาบน้ำก่อน ใบบัวขี้ดื้อเด้นี่เดี๋ยวพ่อบ่รักเด้นี่ ก็ยังบอกว่าอยู่ใต้อัน
อ่า
มองนี่
ไป ไป ไปเลย อ่ะ
นางดูค่ะ เสียง
มันสิขาดแล้วจิไม่มีเงินกินมาเลยลูกมันสิดูให้
ไปไปยายถูไห้เร็วๆให้ยายถูไห้เร็วๆดูความดื้อ
หัวเอ้ย อย่าตะลึงเดี๋ยวแม่ถูให้ดีๆครับ
ถูเออให้ยายถูให้ลูกเออ
เอ๊ะ มานี่ อย่าอย่า
ไป
นี่ก็ละ หัว
ทะเลาะกันก็สายยางพอ
ไป
สู้ <laughs> อย่าแกล้งแม่อย่าแกล้งยาย
เนี่ย
เอาให้แม่จ๋ากินก่อน
ไว้มันก่อนดูลูกแม่จะถูก่อนเราค่อยคิดใหม่ ไว้มันก่อน
ไป
เอามาไกลๆแม่กันเลยว่า เอา สวยๆนี่ ลาน สวยจังสวยจัง
เพิ่นเพิ่นมีแห้งนะเพิ่นมีแห้งเลย
น้อย
อ่า
นี่ก็ขอดูลูกก่อน
<laughs>
เอ๊ะ สวยจังสวยจังกินน้ำแต่นักก็ลูก
ยายถูหลังให้ค่ะ
นี่นะข้างหลัง
แป้งถูหลังให้
เอออีกทีนึงข้างหลังมัน เออไปใกล้ๆไปเดินตามไปเลยนี่ไง โคตรออกเอ้ยคนเก่งนี่ นี่แม่เลยที่นี่
ถอยถอยถอย
มานี่ เฮ้ยคนเก่งคนเก่งคิดให้แม่ดูลูกแม่เล่นแล้ว
แม่ แม่ใบเตยกันเล่นแล้วบัดนี้
แม่เล่นไม่เตยแล้วเล่นน้ำแล้ว
อีหลาทูจังซั่นละลูกทูนเออน้องอยากเล่นเล่นผ่อนคลายไป
เอออย่างนั้นเลยลูกหลาน
เขาอยากผ่อนคลาย
คิดงั้นเลย ไม่ได้แกเอาไปปล่อยไปถูต้นมะพร้าวเนาะ แต่ว่า
แม่ใบเตยก็ผ่อนคลายค่ะอาบน้ำให้
อ่าอ่าเฮ้ยเดี๋ยวมา
หมุนลาหมุน
อ่าอ่า
อาบน้ำลูกอาบน้ำ
เอ๊ะ
ใส่ปลาให้นะ
ลาหิวน้ำเอาล่ะเอาน้ำให้ลากินแน่ลาหิวน้ำ
เอาไอ้เจ้าน้ำใส่ตุ้งโต๊ะให้ไปคุยก็ได้ เดี๋ยวลืมนะลูก
เขาอยากเล่นน้ำปล่อยเขาเล่นไปตามพระธาตุเขา
ลูกสาวเขาจะนอนกินเกลือกันน้ำ
ไปนอนกินแล้วว่านนั่งผมเหนียวว่าน
แม่กลัวลูกสาวก่อน
เอาแล้ว เอา เดี๋ยวพี่ตามครับ ตาม พี่ตามลูกเล่น แล่นแล้วไปย่างเล่นเอา แล่นเอา เฮ้ย ต้องเราไปเก็บรถ อย่าผู้กอง
อ่ะดึงสายยางไว้ลูกดึงสายยางมาก่อน ดึงสายยางไปเลย
เพิ่นได้เล่นน้ำได้ปะเด้ ถ้าลูกสาวเล่นน้ำแล้วมาเลย เออเออเออหลาม่วน หลาได้เล่นน้ำอุ้ยหลาได้เล่นน้ำ นอนแล้วบัดนี้ เพิ่นอยากเล่น เฮ้ยแม่จ๋าไปหยังพุ่นพุ่นพุ่นแม่จ๋าไปหยังไปเบิ่งเบิ่งแม่จ๋าไปหยังวะเฮ้ยแม่จ๋าไปหยังวะเฮ้ยไปดูดู แม่จ๋าไปหยังวะแม่จ๋า เฮ้ยแม่จ๋าไปหยังวะไปเบิ่งแม่จ๋าดู เบิ่งแม่จ๋าดูแม่จ๋าไปหยังวะ เล่นค่ะ นะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปใบบัวกับใบเตยอาบน้ำนะคะดูเขาเล่นโคลนกันนะคะทุกท่านค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องใบเตยแฟมิลี่ให้ด้วยค่ะทุกท่านสวัสดีนะคะช่วงประมาณสิบโมงค่ะวันนี้สิบโมงเช้านะคะ เดี๋ยวสักพักก็จะเอาน้องเข้าร่มนะคะ ให้เขาเล่นกันก่อนค่ะสวัสดียัน สิบโมงนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้สาวน้อยหิวน้ำแล้ว
เออให้เด็กน้อยเล่น เด็กน้อยเล่นก่อนก็ได้ฮะ
ได้เวลากินน้ำแล้วค่ะ วันนี้พ่อจ๋าเอามาผูกกลางแจ้งเดี๋ยวสักพักคงจะเข้าร่มนะคะวันนี้มีแดดหน่อยนะคะ เดี๋ยวพาเข้าร่มจ้าเออ หนูจะเล่นน้ำค่ะหนูอยากเล่นน้ำหนูกินน้ำด้วยหนูหิวน้ำ ขอน้ำกินหน่อย
นั่นน้ำไปจับไปเอ้ยเงียบ
อย่าอย่าแกล้งพ่อ
อ่าปล่อยตาดีนะ
อย่าแกล้งพ่อจ๋า
น้อย
ไม่เรียวน้อยเด้อ อย่าแกล้งพ่อ
น้อยน้อยน้อย
นะดูดูทำ
น้อยน่ะกัดยางเลย
พี่ตังพี่ตังมาจัดการน้องแล้วพี่ตัง
น้อย ว้า กัดยางไปยังไง
อย่ากัดสายยางพ่อ เอิ้นไปพ่อ
มามามา
ไปหาพ่อไป
โอ้ยตายแล้ว
กัดสายยางพ่อเฮ็ดหยัง
ไว้ก่อนโอ้ยหน่อย
ยายจัดการยาย
โอ้ ไม่ไหลพอจะไม่ได้แม่กิน
แม่จะไม่ได้กินน้ำ
โอ้ แม่
<laughs> แย่งกันแล้วมัน
แม่เนี่ย
แย่งกันแล้ว
ถอยถอย
เอาให้ก่อนเอาให้ เอาออกจากปาก ดู โอ้ย จะแม่นเนาะยานไม่ได้กินน้ำตีเออ
กินข้าวละกินข้าวอื่น
โอ้ยยานได้ไม่ได้กินจังใดให้กินอยู่เห็นว่ากระได อาบน้ำไป
ไม่ได้เอาแปรงมาคัดให้นี่เออ
เอาแป้งมาไปแม่ เอาแป้งมาถู ถูตัวถูตัวลูก
อาบน้ำลูกอาบน้ำ
อาบน้ำสบาย
เอาแปรงมาได้อละเอาแปรงมาไว้กูให้เด้อนี่
พ่อจ๋าหนูหิวน้ำพ่อจ๋าหลากินน้ำแน่
มีแม่แปรงอยู่บ้านนี่
แป้งอยู่ใต้มองอัน นั่นเลยตรงห้องครัวนั่น
เออสตางค์เอ้ยไปหาแปรงมาด้วยยายอยู่คัดข้างหน่อยก่อนด้วย
สีขาวๆนั่น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้ละกินแปลมายายก่อนดู
สีขาวไหมแม่ บอแม่น่ะไปเองเลยก็ได้
มารับบนนี้เด้ออย่าให้มาอีเตะยามมันจิบ่ไหล
อีหลากินน้ำก็พ่อจ๋าก่อนกินน้ำก่อน
ไปเสียเสียดูเสียรับเป็นกรรมยังไม่ขยับเอามาให้หยัง
มันอยู่ข้างใต้มันอยู่ข้างใต้
เอามาให้หยัง ไอ้
จับปูใส่กระด้ง ไม่เลี้ยวหน่อยแล้วพ่อไม่เลี้ยวหน่อยเลย
ไปออกไปออก
อีหลาถอยก่อนไม่เลี้ยวหน่อย
ไปออกแหม
<laughs> โดนพ่อแกง
ไปออก
สิกัดอันสายยางไหมคะ มันมาได้เลยลูก น้อยเอาออกจากปากเอาออกจากปาก
ออก ไปออกไปออก
พ่อจ้าสิดูดูบ่ยอมดูดื้อดังไง
เอาเลย
ดึงออกให้พ่อเร็ว
เอา
อาบน้ำก่อน ใบบัวขี้ดื้อเด้นี่เดี๋ยวพ่อบ่รักเด้นี่ แต่ยังบอกว่าอยู่ใต้อัน
อ่า
มองไปก็เห็นสีขาวเลย
อ่า
มองไปทางใต้เตียงเบิ้งบัด หันหน้าไปพุ่นโอ้ยไอ้คนหนึ่งก็เฮ็ดคลิปอยู่เนาะ หืม แม่บ่เห็นบ่มองโต๊ะ มองลงข้างล่างไปหยัง บ่ได้คลิปดีดอกข้าตะโซกันอยู่นี่ อ่ะแย่งกันแล้วบัดนี้
ไป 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 ไปเลย อ่ะ
นางดูค่ะ สิแย่ง
มันสิขาดแล้วจิไม่มีเงินกินมาเลยลูกมาถูให้
ไปไปยายถูให้เร็วๆให้ยายถูให้เร็วๆดูความดื้อ
อย่าตะลึงก็ไม่ถูให้ดีๆ
ดูเลยกระดูก
ถูเออให้ยายถูให้ลูกเออ
เอ๊ะ มานี่ อย่าอย่า
ไป
นี่ก็ละ เออตัว
ทะเลาะกันก็สายยางพอ
ไป
สู้ <laughs> อย่าแกล้งแม่อย่าแกล้งยาย
เนี่ย
เอาให้แม่จ๋ากินก่อน
ไว้มันก่อนรู้ลูกแม่จะถูก่อนเราค่อยคิดใหม่ ไว้มันก่อน
ไป
เอามาไกลๆแม่กันเลยว่า เอา สวยๆนี่ ยานี่ สวยจังสวยจัง
เพิ่นเพิ่นมีแห้งนะเพิ่นมีแห้งเลย
น้อย
อ่า
ดูก็ดูดูก็
<laughs>
เอ๊ะ สวยจังสวยจังกินน้ำแต่นักก็ไม่
ยายถูหลังให้ค่ะ
นี่นะข้างหลัง
แป้งถูหลังให้
เอออีกทีนึงข้างหลังน่ะ เออไปใกล้ๆเดินเดินตามไปเลยกินใหม่ โคตรออกเลยคนเก่งนี่ กินให้แม่แล้วที่นี่
อ่ะถอยถอยถอย
มานี่ เฮ้ยคนเก่งคนเก่งอู้กินให้แม่ดูลูกแม่เล่นแล้ว
แม่ แม่ใบเตยกันเล่นแล้วบัดนี้
แม่เล่นไม่เตยแล้วเล่นน้ำแล้ว
อีหลาทูนซะละโลกทูนเออน้องอยากเล่นเล่นผ่อนคลายไป
เออยังไงล่ะลูก
เขาอยากผ่อนคลาย
ไม่ได้แกเอาไปปล่อยไปถูต้นมะพร้าวเนาะ
แม่ใบเตยก็ผ่อนคลายค่ะอาบน้ำให้
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวมา
หมุนลาหมุน
อ่าอ่า
อาบน้ำลูกอาบน้ำ
เอ๊ะ
แต่ปลาไอ้ละ
อีหลาหิวน้ำเอาล่ะเอาน้ำให้หลากินแน่หลาหิวน้ำ
เอาไอ้เจ้าน้ำใส่ตุ้มตอให้ไปเตยก็ได้ เดี๋ยวลูกมาลูก
เขาอยากเล่นน้ำปล่อยเขาเล่นไปตามภาษาเขา
ลูกสาวเขาจะนอนกิ่งเกลือกันน้ำ
ลงไปนอนอยู่แล้วบ้านนั่งผมเหลือบ้าน
แม่กลัวลูกสาวก่อน
เอาแล้ว เอา เดี๋ยวกินน้ำก่อน ตัง กินตามลูกเล่น เล่นแล้วไปย่างเล่นเอา เล่นเอา เฮ้ย ต้องเราไปเก็บแล้ว อย่าผู้กอง
อ่ะดึงสายยางไว้ลูกดึงสายยางมาก่อน ดึงสายยางไปเลย
เพิ่นได้เล่นน้ำได้ปะเนี่ย ถ้าลูกสาวเล่นน้ำแล้วมาเลย เออเออเออหลาม่วน หลาได้เล่นน้ำอุ้ยหลาได้เล่นน้ำ นอนแล้วบัดนี้ เพิ่นอยากเล่น เฮ้ยแม่จ๋าไปหยังพุ่นพุ่นพุ่นแม่จ๋าไปหยังไปเบิ่งเบิ่งแม่จ๋าไปหยังวะเฮ้ยแม่จ๋าไปหยังวะเฮ้ยไปดูดู แม่จ๋าไปหยังวะแม่จ๋า เฮ้ยแม่จ๋าไปหยังวะไปเบิ่งแม่จ๋าดู เบิ่งแม่จ๋าดูแม่จ๋าไปหยังวะ เล่นค่ะ
โตด้วยฟ้าตัวขาใหญ่เด็ก
นะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปใบบัวกับใบเตยอาบน้ำนะคะ ดูเขาเล่นโคลนกันนะคะ ทุกท่านค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามน้องใบเตยแฟมิลี่ให้ด้วยค่ะ ทุกท่านสวัสดีนะคะ ช่วงประมาณสิบโมงค่ะ วันนี้สิบโมงเช้านะคะ เดี๋ยวสักพักก็จะเอาน้องเข้าร่มนะคะ ให้เขาเล่นกันก่อนค่ะ สวัสดียัน สิบโมงนะคะ สวัสดีค่ะ